สวัสดีครับ อดิศักดิ์ออนทัวร์ DIY ง่ายสไตล์บ้านๆครับ วันนี้ผมจะมาทำเครื่องดูดฝุ่นจากถังสีนะครับ วิธีทำเป็นยังไง อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะครับ ติดตามชมครับ พอดีนะครับผมได้เครื่องดูดฝุ่นมาจากร้านของเก่านะครับ พอดีมันแตกนะครับ ผมก็เลยจะมาทำเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ก็ทำการรื้อ เอามอเตอร์นะครับ ใช้มอเตอร์แล้วก็ อุปกรณ์ที่ใช้ได้นะครับ รื้อมาก่อนเลยครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็มีมอเตอร์นะครับ มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นนะครับ มอเตอร์เครื่องดูดฝุ่นก็ไม้นะครับ ไม้ตัดเป็นวงกลมนะครับ เบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ แล้วก็สายไฟมีแป๊บน้ำ1นิ้วนะครับ ก็มี กระป๋องสีนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ตัวนี้เป็น ตัวดักฝุ่นของเครื่องดูดฝุ่นนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาตัดไม้นะครับ เป็นวงกลมนะครับ วงกลมให้มันเข้ากับ พอดีกับมอเตอร์นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้ ไม้นะครับ ทาบกับ ฝาของถังสีนะครับ แล้วก็ตัด เป็นวงกลมนะครับ เพื่อเราจะ ให้มัน เข้ากับมอเตอร์พอดีนะครับ ไม้ก็เสริมความแข็งแรงของฝาถังสีนะครับ ให้มันโผล่ขึ้นมานิดนึงครับ มันจะมีบาร์เล็กๆเพื่อรองรับกับมอเตอร์นะครับ ก่อนที่เราจะมาประกอบแล้วก็พ่นสีนะครับ ขัดพ่นสีให้เรียบร้อยนะครับ ผมจะยึด มอเตอร์ด้วย ปืนกาวยางนะครับ ปืนกาวยางนี่ก็ทำให้ แน่นด้วยแล้วก็ ยิงรอบๆนะครับเพื่อกัน ลมออกนะครับ ซีลกันลมด้วยนะครับ เสร็จแล้วใช้น็อตนะครับขัน ยึดฝาถังสีเข้ากับตัวไม้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราใช้ ถังดักฝุ่นนะครับ ของเครื่องดูดฝุ่นที่เรารื้อนะครับ ผมจะเจาะรู ฝั่งละ ประมาณ3รูนะครับเพื่อระบายอากาศมอเตอร์นะครับ เสร็จแล้วเรามาลองครอบ ปิดมอเตอร์ดูครับ หาตำแหน่งยึด พวกไอ้ บอร์ดทำงานของมอเตอร์นะครับ เข้ากับ กล่องที่เราเตรียมไว้นะครับ ก็ได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ยึดด้วย ปืนกาว ยิงให้รอบๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเราหาตำแหน่งของ จุดยึดเบรกเกอร์นะครับ ผมใช้ วางข้างบนฝา ครอบเลยนะครับ เจาะ ตำแหน่งสายไฟขึ้นมานะครับ ก็ทำการต่อเข้ากับเบรกเกอร์นะครับ ใช้น็อตยึดเบรกเกอร์ให้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะมาหาตัว ดักฝุ่นนะครับ ดักฝุ่นข้างบนผมได้ เป็นกระถาง ต้นไม้นะครับ พอดีเลยครับแต่มันจะเข้าพอดีกับ บล็อกตัวดูดฝุ่นเลยนะครับ เราจะทำที่กองฝุ่นนะครับ ก็ทำการเจาะรูให้มันโปร่งๆนะครับ ใส่แบบนี้ครับก็ใช้น็อตยึดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ กาวยิง รอบๆเหมือนเดิมครับ พอเราได้ตัวกรองเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เราใช้ผ้านะครับ ผ้าที่มัน ออกจะ โปร่งๆนิดนึงครับ เพราะลมผ่านนะครับ ผ้าบางๆนะครับ ผมใช้เคเบิลไทนะครับ รัดผ้านะครับ จะทำตัวกรองของกรองดักฝุ่นนะครับ ตัวนี้ ก็ตัดเศษผ้าที่มันเหลือๆออกมา หลังจากนั้นเราใช้เทปนะครับ เทปใสพันอีกทีหนึ่งครับ เรียบร้อยครับตัวนี้ หลังจากนั้นเรา ใช้กระป๋องสีนะครับ ที่เราเตรียมไว้มาร์กจุด ให้ ขึ้นด้านบนนิดนึงครับ แล้วก็เจาะรูนะครับ เพื่อเราจะใส่ท่อดูดนะครับ ทำการเจาะรูนะครับ ผมใช้ข้องอเกลียว1นิ้วนะครับ แล้วก็ตัวเกลียว1นิ้วนะครับ ขันให้แน่นเลยนะครับ ก็ใช้กาว ยางนะครับ ใช้กาวยางยิง ทำการต่อสายไฟให้เรียบร้อยนะครับ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ต่อสายเฟสเสร็จก็เรียบร้อยนะครับ เราไปใช้งานจริงกันดูครับ โอเคครับ ถือว่าใช้ได้ดีเลยครับ ดูดแรงมากเลยครับ อุปกรณ์เหลือๆใช้นะครับ เรามาทำเครื่องดูดฝุ่นใช้เองนะครับ จากถังสีนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ สวัสดีครับ